สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องปัจจตังทาง YouTube นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนดวงเฮงที่เจอหินสีสวยแปลกๆ ก็เห็นว่าสวยดีนะครับ ก็เลยเก็บมาแต่กลับกลายเป็นว่าเพชรแท้ของจริง 4.38 กะรัตนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสุดเฮง เจอหินจิ๋วประหลาดก่อนพบว่ามันคือเพชรมูลค่ากว่า 1 ล้าน เว็บไซต์มิลเลอร์ของต่างประเทศรายงานว่านักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งชื่อว่าโนรีนเรดเบิร์กได้ไปเยี่ยมชมอุทยาน Crater of Diamond State Park ในรัฐอาร์คันซอสหรัฐอเมริกา ก่อนที่เธอจะรับลาภก้อนโตอย่างที่ไม่คาดฝันเลยนะครับ โดยอุทยานได้เปิดพื้นที่เหมืองเพชรให้บุคคลทั่วไปได้เข้าไปสำรวจ โดยที่จะต้องเสียเงินค่าเข้า 10 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ โดยหากใครเจออัญมณีใดๆ ก็จะได้เป็นเจ้าของทันที โนรีนและสามีของเธอใช้เวลาสำรวจประมาณ 40 นาที ก่อนจะไปเจอหินเม็ดจิ๋วสีเหลืองขนาดเท่ากับเม็ดเยลลี่ เธอคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่หินหรือแร่อะไรสักอย่าง แต่เห็นว่ามันแปลก เธอก็เลยเก็บเอาไปด้วย ก่อนที่ภายหลังเธอได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทำเอาเธอตกใจมากๆ เพราะมันคือเพชร 4.38 กะรัตที่มีมูลค่าถึง 30,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โนรีนเผยว่าฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเพชรแค่เห็นมันสะอาดและเงาวับ ฉันจึงหยิบมันขึ้นมาสำรวจที่นี่เล่นๆ ไม่คิดว่าจะเจออะไรด้วยซ้ำ แต่ปรากฏว่าเจอของล้ำค่ากว่าที่คิดมาก โดยทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านเพชรเดวิดอัลเลนเผยว่าเพชรดังกล่าวนี้คือเพชรหยาบตามธรรมชาติ หรือหินเพชรที่ยังไม่ถูกเจียระไนจะมีราคามากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับความเข้มของสีเหลือง ยิ่งสีเหลืองสดใสและเข้มข้นมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้น ก็ถือเป็นคนที่ดวงเฮงมากๆเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่ว่าใครจะเจอกันได้ง่ายๆนะครับ เพชรที่เจอนั้นมันเม็ดเล็กนิดเดียวเอง ส่วนอุทยานที่สามารถเข้าไปหาของมีค่าแบบนี้ในประเทศไทยเราก็มีนะครับ แต่จะเป็นเหมืองทองทางภาคใต้ทางบางสะพานจังหวัดประจวบก็มี และก็ที่พิจิตรก็มีนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อที่จะไปร่อนทองก็ได้ ใครที่โชคดีเจอทองก็สามารถนำเอาทองนั้นขายเป็นเงินได้นะครับ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ